อัลสไมเออร์ รับมาดีครับ กาบี้ครับ
อืม
หนักจริงๆครับลูกนี้
โอ้โฮ
แรงดีไม่มีตกครับเมื่อวานเล่นไปสี่เซตวันนี้ยังก็ยังแรงเหลือครับ
ค่ะ
เยอรมันเสิร์ฟครับ บอลเร็วครับแล้วก็เป็นแครอลครับ ตีลูกนี้ เสิร์ฟลูกนี้ครับ แล้วตีเคาะมาครับซิกรอด จ่ายมากาบี้อัดเลยครับลูกนี้
อืม
ตีแรงเลยครับทะลุบล็อกไป บอลแรกต้อง under ครับจังหวะเซตแล้วตีมาลูกนี้ล้นมาอีกซ้ำเลยครับก็ยังไม่ลงเหมือนจะซ้ำอีกที เปลี่ยนบ้างครับมาบอลเร็วแล้วคราวนี้จบเลยครับ ก็ โรซ่ามาเรียเสิร์ฟครับรับไม่ค่อยดีครับ ยกมา หยอดครับรับได้ ต่อบอลมาโรซ่ามาเรียตีลูกนี้เป็นแต้มครับ ลงมานี่ทำแต้มได้เยอะเลยครับโรซ่ามาเรีย
ค่ะ อืมโอ้โฮ
บอลแรกล้นครับ เจอตีลูกนี้เอ้ายังไม่ลงตีมาอีกที ยังไม่ลงครับอ่ะ แต่ต้องฟรีบอลไปครับ แล้วล้นมาบ้างครับโอ้โห
โอ้โฮ <chuckles>
ไม่ต้องตีครับจังหวะนี้ของแครอลครับ
ค่ะ
นี่ครับมองค้อนเลยฮะ
อืม
เดี๋ยวมันเสิร์ฟครับ รับบอลมาแล้วบอลเร็วครับจบเลยครับ
อืม
เสิร์ฟมา ครับบอลแรกเข้าโรซ่ามาเรียตีเอาละครับรับได้ ยกมาอัลสไมเออร์ตีติดบล็อกครับคราวนี้ จังหวะบอลแก้หัวเสาของอัลสไมเออร์ครับตีมาโดนบล็อกของบราซิล เบิร์กแมนเสิร์ฟ บอลแรกดีครับซิกอตตีมารับได้ครับ เร่งเข้ามาหยอดครับล้นมา ตั้งไว้ก่อน อีกทีนึงครับ
โอ้โฮ <chuckles>
นี่ครับไม่ตีเลยครับเล่นกันหลายจังหวะหน่อยครับแล้วได้แต้มครับบราซิล
โอ้โฮ
เยอรมัน บอลแรกดีครับโรซ่ามาเรียครับ ตีลูกนี้ครับวนมาบีหลังครับลูกนี้
ค่ะ
เข้ามาข้างในครับแล้วตีลูกนี้ลงไป บอลแรกดี โรซ่ามาเรียตีลูกนี้โอ้โหกระเด็นออกไป
โอ้โฮ
ยังวิ่งไปเอาอีกครับโจเซล
<chuckles>
อ่า
โอ้ พยายามจะไล่ไปอะค่ะ แต่ว่าบอลนี่ออกไปด้านข้างเยอะค่ะ
เสิร์ฟมา รับ ยังขึ้นนะครับ กับบี้ตีครับลูกนี้ ขึ้นใส่ทั้งตัวจริงๆครับกาบี้
ค่ะ
เราเสิร์ฟครับ รับล้นครับเอาครับตั้งไว้ก่อน แล้วก็โรซ่ามาเรียครับนี่ครับ ตีลูกนี้สามเมตรหลังครับตีดีครับ
อืม โรซ่า มาเรียก็พร้อมอยู่แล้วค่ะ
กาบี้ครับเสิร์ฟลูกนี้ จ่ายมาสติ๊กวัตตีรับได้ครับ กาบี้ ตีวางมา ได้แล้วนี่ครับ ยังได้อยู่เซฟบล็อกได้อีกทีครับกาบี้ครับเอาละครับคราวนี้ได้แต้มครับ หนีไปเป็น สิบสามต่อแปด ครับบราซิล
เนี่ยค่ะ
โรซามาเรียครับ แล้วล้นมาโอ้โหตีใส่หัวเลยครับ
โอ้โฮจังหวะ
โดนหน้าหรือเปล่าครับต้องขอโทษก่อนครับ
เนี่ยค่ะ โบกแมนค่ะ
เสิร์ฟครับ รับมา ได้แล้วตีลูกนี้ครับอ่าคารอครับ
อืม
match point ครับ
โอ้โฮ แล้วก็มาได้แครอค่ะ ตีบอลเร็วค่ะลูกนี้
เฮนเดอร์แมนเสิร์ฟ รับได้ครับ จ่ายมากาบี้คราวนี้
โอ้โฮ
รูดบล็อกลงครับมา
อืม
กลับมาเป็น match point อีกครั้งครับ
ค่ะ
โลกแมนเสิร์ฟครับ
โอ
อ้าวโอ้โหบทจะได้ก็ได้ง่ายๆเลยครับ
้ <chuckles> โอ
อ่ากลายเป็น้ รับเสียไปครับก็เซตที่สี่ครับ บราซิลชนะเยอรมันไปได้ครับ ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ ก็เอาชนะ บราซิลชนะเยอรมันไป สามต่อหนึ่ง เซตนะครับ